บัดนี้วันที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สี่ ที่ข้าพเจ้านายนพรุจ จันทร์คล้อย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุ อัตตา คัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขโม กะทัง สักเคกาเมจะรูเปกิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเขวิมาเน ทีเปรัฏเฐจะคาเมตะรุวะนาคาหะเน เกหะวัตถุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชาลาตะละวิสเมยขะคณปนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิรวาจานังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอยัมปตันตาธัมมสวนกาโลอยัมปตันตาธัมมสวนกาโล อยัมปตันตา บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยา มะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคม ปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตุเม โสตถิเมโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธภะคะวาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก กาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ บทที่สิบ รัตนสูตร ยานีทะภูตานิ สมาคะตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตะลิเข สัพพาวะภูตาสุมะนา ภะวันตุ อะโก อะโถปิ สักกัจจะ สุนัตตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเนทะ สัพเพเมตตา กะโรธะมา นุปิ ยา ปะชายะ ทิวา จะรัตโต จะ หะระติ เยสัพพิง สัพ เย พะลิง ตัสมาติเน รักขะทะปะ อัปปะมัตตา ยังกิญจิวิตตังอิธะ วา หุ รังวา สักเคสุวายัง รัตนังปะณีตัง นะ โทสะมังอัตถิ ตถาคะเตนะ อิทัมปิพุทเธ รัตนังปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะวัตถุ วัตถิ สุวัตถิโห โหตุ ขยัง วิราคัง อะ มะตัง ปะณีตัง ทะ ทัชชะคายะสักยะมุนี สะมาหิโต นะเต นะธัม เมนะ สะมัตถิกิญจิ อิทัมปิธัม เม รัตนัง ปะ ณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปะริ วัณณะยีสุจิง สมาธินะมัตตะริกัญญะมาหู มาหุ สมาธินาเตนะ สะโมนะ วิชาติ อิทัมปิธัมเม รัตนัง ปะ ณีตัง เอเตนะ สัจเจนะวัต สุวัต ถิโหตุ เย ปุคคะลา อัฏฐะสะตัง ปะสัฏฐา จัตตาริ เอตานิ ยุคานิ โหติ เต ทักขิเณยยา สุคะตัสสะ สา วะกา เอเตสุ ทินนานิ มะหัปผะลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย สุปปะยุตตา มะนะสา ทัพ เทนะ นิกามิโน โค ตะมะสาสะนัมปิ เต ปัตติ ปัตตา อะมะตัง วิไคหะ ตะทา มุ ทา นิพพุติง ภุญชะมานา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย สินทะขีโล ปะฐะวิง สิโต สิ ยา ตะ จัตุ ทิวาเต ภิกะสัมปะ กัมปิโย ตะถูปะมัง สัป ปุ ริสัง วะทามิ โย อะริยะสัจจานิ อะเวจะ ปัสสะติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย อริยสัจจานิ วิภา วะยันติ คัมภีระปัญเญนะ สุเทสิตานิ กิจจานิ เต โหนติ ภุสัพพะมัตตานะเต ภะวัง อัตถะมะมาทิยันติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ สหาวัสสะ ทัสสะ นะสัมปทายะ ตะยัสสุธัมมา ชะหิตา ภะวันติ สักกายะ ทิฏฐิ วิจิกิจฉิตัญ จะ สีลัพพะตัง วาปิ ยะทัสสิ กิญจิ จะตูหะปาเย หิ จะ วิปปะมุตติมุตโต ชะฉา หะชะ ชาภิ ฐา นาปิ อะภัพโภ กาตุง อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ กิญจาปิโส ธัมมัง ปะโรติ ปะปะ กัง กาเยนะ วา จายุทธ เจตสา วา อะภัพโภ โส ตัสสะ ปะฏิจทายะ อะคะ ทะตา ทิฏฐปะทัสสะวุตตา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ วะนะปะคุมเพ ยะถาปุสสิ คะเก คิมหา นะมาเส ปะฐะ มัสมิง คิมเห ตะ ถูปะมัง ธัมมะวะ รัง อะ เทสะยิ นิพพานะคะ คามิง ปะระมัง หิตายะ อิทัมปิ พุทเธ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ วะโร วะรัญญู วะระโท วะ ราหะ โร อนุตตะโร ธัมมะ วะรัง อะเทสะยิ อิทัมปิ พุทเธ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภะวัง วีรัตตาจิตาถะตี เกนะวัสมิง เต ขีณะบีชาวา อะวิรุฬหิฉันทา นิพพันติ ธียา ยะถายัมปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยานีนะ ภูตานิ สมาคะตานิ ภุมมานิ วา ยานิวา อันตะริกเข ตถาคะตัง เทวะมะนุสสะปูชิตัง พุทธัง นะมัสสานะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิ สมาคะตานิ ภุมมานิ วา ยานิ วะ อันตะริกเข ตถาคะตัง เทวะมะนุสสะปูชิตา ธัมมัง นะมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานี ทะภูตานิ สมาคะตานิ ภุมมานัง วา ยานิ วะ อันตะริกเข ตถาคะตัง เทวะตามะนุสสะปูชิตา สังฆัง นะมัสสามะสุวัตถิโหตุ บทที่สิบเอ็ด อาตา นาติยปริต สัพพะโรคะวินิมุตโต สัพพะสันตาปะวัชชิโต สัพพะเวระมะติกคันโต นิพ พุโตจะ ตุวัง ภะวัง ภะวะ สัพพีติโยวิวัช ชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสี ลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง